เรือหลวงนราธิวาส HTMS Natatiwat เป็นเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นปัตตานีของกองทัพเรือไทยที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยทางทะเลของประเทศและเสริมสร้างศักยภาพด้านความมั่นคงทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรือหลวงนราธิวาสถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนทางทะเล การป้องกันชายฝั่งการควบคุมการประมงการต่อต้านการลักลอบขนส่งสินค้า และภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล เรือหลวงนราธิวาสมีระวางขับน้ำเต็มที่ประมาณ 1,400 ตันความยาวตลอดลำเรือราว 95 เมตร และมีความเร็วสูงสุดถึง 25 นอตขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูง 2 เครื่อง ภายในเรือมีระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพสูง พร้อมทั้งห้องบัญชาการสมัยใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์ควบคุมของกองทัพเรือได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ในปี 2025 ราชนาวีไทยได้ดำเนินโครงการปรับปรุงและพัฒนาเรือหลวงนราธิวาสครั้งใหญ่ เพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีทางทะเลยุคใหม่และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ โดยความร่วมมือกับบริษัท Navantia จากประเทศสเปนซึ่งเป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเรือรบระดับโลก โครงการปรับปรุงนี้รวมถึงการติดตั้งระบบการจัดการการรบแบบ CATIZ Combat Management System ที่จะทำให้เรือสามารถประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์และระบบตรวจจับต่างๆ ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วรวมถึงการปรับปรุงระบบสื่อสารการนำทางและระบบอาวุธให้มีความทันสมัยมากขึ้น การอัปเกรดครั้งนี้ยังรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างเรือให้มีความแข็งแรงทนทานต่อคลื่นลมและสภาพอากาศที่รุนแรง ระบบขับเคลื่อนใหม่ช่วยลดการใช้พลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินเรือไกล ขณะเดียวกันยังมีการเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับเฮลิคอปเตอร์สำหรับภารกิจลาดตระเวนและกู้ภัยทางอากาศ ทำให้เรือหลวงนราธิวาสสามารถทำงานร่วมกับหน่วยบินของกองทัพเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยการปรับปรุงครั้งนี้เรือหลวงนราธิวาสจึงมีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์การลักลอบขนส่งยาเสพติดการลักลอบทำประมงผิดกฎหมายหรือการก่อการร้ายทางทะเลนอกจากนี้ยังสามารถเข้าร่วมภารกิจร่วมกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาค เพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในน่านน้ำอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือหลวงนราธิวาสยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับพันธมิตรต่างประเทศในด้านเทคโนโลยีทางทหาร การอัปเกรดระบบครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถของเรือลำเดียว แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานของกองทัพเรือไทยทั้งระบบ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทัดเทียมกับกองทัพเรือในระดับนานาชาติ ในอนาคตอันใกล้เรือหลวงนราธิวาสจะยังคงเป็นหนึ่งในกำลังหลักของราชนาวีไทยที่ปฏิบัติภารกิจสำคัญทั้งในน่านน้ำไทยและน่านน้ำระหว่างประเทศ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติและสร้างเสถียรภาพทางทะเลให้คงอยู่ต่อไป ถือเป็นเรือที่สะท้อนถึงความก้าวหน้า ความภาคภูมิใจและวิสัยทัศน์ของไทยในการพัฒนากำลังทางเรือให้ทันสมัยพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายในศตวรรษที่ 21 อย่างมั่นคงและยั่งยืน